สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับรายการ
เฮ้ยแก ฉ่ำเวอร์
เรามากันที่ร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมือง อยู่ที่ถนนสงประภา สิบสอง ค่ะ ทีเด็ดอยู่ที่นี่เลย เป็ดย่างเกลือพร้อมน้ำจิ้มมะขามสูตรเข้มข้น อื้อหือหอมฟินทะลุสมองไปเลย หนังเป็ดกรอบๆเนื้อนุ่มฉ่ำเคี้ยวเพลิน โดยเป็ดที่ร้านนี้เขาใช้นะคะ เป็ดดักคิง คุณภาพพรีเมียมขั้นหนึ่งเท่านั้น หนึ่งตัวราคาแค่ สามร้อยห้าสิบบาทเอง
บอกเลยว่าส่วนตัวชอบน้ำจิ้มนี้มาก น้ำจิ้มมะขามของเป็ดจะมีความข้นมากกว่าน้ำจิ้มมะขามของหมูที่เป็นฟิลจิ้มแจ่ว
นอกจากเป็ดแล้วที่นี่ก็ยังมีหางหมูอบโอ่งนะคะ ไม่ใช่หมูกรอบแต่อย่างใด แต่ความกรอบเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยนะคะ เพราะว่าตอนอบเนี่ยเขาได้รีดน้ำมันออกไปจากเนื้อหมดแล้ว
อืม
ซี่โครงหมูอบเนื้อชุ่มฉ่ำหมักซอสอย่างดีบอกเลยว่าแซ่บเวอร์ไส้ย่างไส้ทอดก็มีนะคะ ไส้อ่อนย่างนะคะ ไส้เนี่ยหมักมาอย่างดี texture ผิวมีความกรอบเบาๆ ตัวไส้ด้านในนี่มีความฉ่ำแทบลอยขึ้นสวรรค์น่ะ อันนี้จะเป็นไส้ใหญ่ทอดค่ะ มีความกรอบไม่เหม็นไส้เลยหอมมากกรอบมาก เอามากินกับแกล้มกับเครื่องดื่มเย็นๆนี่ฟินแน่นอนค่ะ ไส้เป็ดทอดค่ะ มีความกรอบสุดๆ ให้ความรู้สึกเหมือนกินแคบหมู แต่ว่าแน่นกว่าแล้วก็กรอบกว่าเคี้ยวเพลินมากเลยนะคะ ตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ มีความกุ้งเนื้อแน่นๆฉ่ำๆสดแน่นอน ตำข้าวโพดนะคะ วัตถุดิบที่เลือกใช้นี่มีความสดทุกอย่างมีความเผ็ด ถ้าสั่งมากินกับเป็ดเนี่ยน่าจะลื่นมากเลยค่ะ กะเพรามันเนื้อเป็นมันเนื้อนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยด้วยนะคะกลิ่นเนื้อนี่หอมเตะจมูกทันที ทีมงานของนัทนี่ชอบมาก ดูไข่ตุ๋นนี่สิ เนื้อสัมผัสเหมือนกับกินก้อนเมฆมีความนุ่มฟูรสละมุนไม่เค็มเกินไปแทบจะละลายในปากเหมาะกับการเอามากินตัดรสชาติกับเมนูอื่นๆที่มีความเข้มข้นเลยนะคะ
Signature มันคือเป็ดย่างใช่ไหมแล้วก็เป็ดอบโอ่งที่แบบเนื้อมันกรอบฉ่ำอย่างพวกยำอ่ะแล้วก็ตำข้าวโพดอย่างเงี้ยเข้มข้นมากส่วนตัวนี่คิดว่าถ้าเกิดว่าคนกินเผ็ดได้น้อยอ่ะอาจจะต้องบอกเขาว่ามันเข้มข้นจริงแล้วก็เผ็ดจริง
ใครที่ชอบทานเผ็ดมากๆเนี่ยแนะนำร้านนี้เลยนะคะ ใครสนใจแวะมาได้ที่ร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมือง ตั้งอยู่ที่ดอนเมืองถนนสงประภา สิบสอง ซอยค่ายลูกเสือ ร้านเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สามทุ่มนะคะ ร้านมีแฟรนไชส์รับสอนสูตรด้วยนะคะ ร้านตรงข้ามเป็นร้านไก่นรกดอนเมือง เป็นอาหารตามสั่งนะคะ เช่นกะเพรามันเนื้อที่เราสั่งไปข้างต้น สามารถสั่งเข้ามาในร้านเป็ดย่างได้เหมือนกันนะคะ ใครที่ไม่สะดวกไปที่ร้านเนี่ยก็สามารถสั่งผ่านไลน์แมนได้เลยค่ะ